สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดร.เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่าน ไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการ กับดร.เอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุล ซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
ในสมัยที่ผ่านๆมานะครับ คงเป็นภาพที่ชินตาของผู้คนในสังคม ที่เห็นกลุ่มคนพิการเล่นดนตรีอยู่ตามท้องถนน พร้อมกับกล่องรับบริจาค ซึ่งนั่นอาจเป็นเพียงการช่วยเหลือให้เขามีรายได้ในแต่ละวันนะครับ ที่มีจำนวนไม่มากมายนัก แต่เมื่อใดนะครับ หากมีการสนับสนุนอย่างถูกที่ถูกทาง ให้กลุ่มคนพิการเหล่านี้ที่มีความสามารถทางด้านดนตรี มีช่องทางในการประกอบอาชีพอื่นไม่ว่าจะเป็นครูสอนดนตรีให้กับผู้พิการด้วยกันนะครับ รวมถึงทีมงานเบื้องหลังในสตูดิโอและวง backup การแสดงดนตรีต่างๆนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่พยายามจะพัฒนาศักยภาพทักษะด้านดนตรีของคนพิการ พร้อมทั้งนำเสนอความสามารถและผลงานด้านดนตรีของคนพิการให้เป็นที่รู้จักและยอมรับในสังคมวงกว้างนะครับ ให้คนพิการได้มีโอกาสก้าวไปสู่ความเป็นมืออาชีพ หรือได้รับการยอมรับในฝีมือจากสังคมอย่างแท้จริง รวมทั้งเป็นแรงบันดาลใจให้คนพิการได้พัฒนาตนเองนะครับ วันนี้นะครับรายการของเราจะนำคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับบุคคลผู้อยู่เบื้องหลังในการทำกิจกรรมที่ได้กล่าวมานะครับ และขณะนี้นะครับบุคคลท่านนั้นก็ได้อยู่ในรายการของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเชิญพบกับคุณมานิดาโศภิษฐพงศ์ผู้จัดการเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการเข้าสู่รายการขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตลอดทั้งรายการนี้ขออนุญาตเรียกพี่อ้อนะครับ
สวัสดีค่ะ
อยากให้เริ่มต้นด้วยการแนะนำตัวเองเลยครับพี่อ้อครับ
ค่ะพี่อ้อนะคะชื่อจริงก็มานิดา โศภิษฐพงศ์ค่ะตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการนะคะอยู่กับเครือข่ายมาประมาณน่าจะ10กว่าปีค่ะแล้วก็มีความพิการทางด้านร่างกายเป็นการเคลื่อนไหวค่ะใส่เบรสสองข้างแล้วก็ใช้ไม้ค้ำค่ะ
อยากให้พี่อ้อ
ค่ะ
เล่าชีวิตในวัยเด็กให้พวกเราฟังได้ไหมครับ
ชีวิตในช่วงวัยเด็กใช่ไหมคะ จริงๆโตขึ้นมาในครอบครัวที่มีฐานะปานกลางเนาะก็คุณพ่อเป็นข้าราชการคุณแม่ก็เป็นแม่บ้านเพราะว่ามีลูกพิการคุณแม่ก็เลยต้องแบบว่าอยู่บ้านดูแลลูกสักคนหนึ่งแล้วก็คุณพ่อก็จะหารายได้เพียงคนเดียวค่ะก็จะมีน้องสาวอีก2คนค่ะพอมีความพิการนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็พาไปฟื้นฟูรักษานู่นนี่นั่นเนาะตามสเต็ปรูปแบบที่เขาเป็นกันเนาะ
ครับ ครับ
ทั้งคุณหมอในโรงพยาบาลคุณหมอนอกโรงพยาบาลไปหาพระก็มีค่ะก็ตามประสาแหละเนาะเพราะว่าเป็นความหวังของพ่อแม่ผู้ปกครองพอมีแบบว่ามีลูกมีหลานเป็นคนพิการก็อยากจะแบบว่าช่วยให้หายอ่ะคือความตั้งใจเขาคืออยากให้หายแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราโตขึ้นมานะได้รับรู้เรื่องราวมากขึ้นข้อมูลมากขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้ว่าความพิการเนี่ยมันรักษาไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
แต่มันฟื้นฟูให้ขึ้นมาอยู่ในระดับที่ดีขึ้นได้ทีนี้ได้รับการดูแลที่ดีในขณะเดียวกันเนี่ยพ่อแม่ก็จะไม่ได้คือทำกิจกรรมในครอบครัวทำงานบ้านนะกวาดบ้านถูบ้านล้างตู้เย็นทำนู่นทำนี่คือทำกิจวัตรประจำวันด้วยตัวเองอะไรที่ทำได้เนี่ยอยู่ต้องทำเองนะอยู่ต้องหัดช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ ครับ
ค่ะตอนนั้นก็จะไปโรงพยาบาลเนาะคุณหมอก็แนะนำให้ใส่เบรสค่ะก็ตัดเบรสใส่เบรสเพื่อที่จะเดินก็ไปหัดเดินอยู่ที่โรงเรียนศรีสังวาลซึ่งเป็นโรงเรียนที่เด็กพิการทางการเคลื่อนไหวอยู่ที่นั่นจริงๆแล้วเป็นโรงเรียนประจำแต่ว่าคุณหมอที่ดูแลเราด้านกายภาพเนี่ยก็ฝากฝังให้เราได้เข้าไปเหมือนไปฝึกเป็นการชั่วคราวค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้ ได้เห็นเด็กพิการคนอื่นๆคือมันมีเด็กพิการมากมายบนโลกนี้นะนอกจากเรานะแล้วเขาช่วยเหลือตัวเองเขาทำอะไรได้ด้วยตัวเองนะเขาเก่งนะ
ครับ
แต่ถ้าเราอยู่แต่ในบ้านเนี่ยเราจะเห็นแต่ตัวเองเราก็จะเล่นอะไรของเราไปโดยที่อาจจะไม่ได้พัฒนาตัวเองค่ะตามประสาเด็กไปอยู่แค่3เดือนก็เรียนรู้อะไรพอสมควรก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีตอนนั้นยังเด็กมากเลย ยังไม่ถึงน่าจะยังไม่ถึง10ขวบด้วยซ้ำแต่พอจำได้ลางๆค่ะ แต่ในขณะเดียวกันด้วยความที่เราเป็นลูกก็ยังเด็กอยู่เนาะก็เป็นลูกใหญ่นิดนึงก็ร้องไห้นอนร้องไห้คิดถึงบ้านทุกวันค่ะแต่ว่าก็ดีขึ้นก็มีเพื่อนมีใครมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนั้นแม่เล่าให้ฟังโอ้โหแบบเหาขึ้นอ่ะเหาเต็มหัวเลยกลับมาบ้านหลังจาก3เดือนพ่อแม่ไปรับกลับมาอยู่บ้านปรากฏว่าต้องมานั่งบอกว่ากำจัดเหาเป็นเรื่องใหญ่มากก็ขำๆไปค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเหมือนเริ่มเข้าสู่แวดวงคนพิการเนาะได้เรียนรู้ค่ะ
ครับ ครับแล้วชีวิตหลังจากนั้นล่ะครับเรื่องของการศึกษาเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนหลังจากที่กลับมาจากศรีสังวาลเนี่ยกลับมาอยู่บ้าน พอดีมีคุณน้ามาอยู่ด้วย
ครับ
แล้วเขาเรียนครู คุณแม่ก็เลยให้น้าเนี่ยสอนหนังสือให้
ครับ
ก็อ่านออกเขียนได้แต่ในขณะที่น้องๆเนี่ยเริ่มไปโรงเรียนละ แต่เราอะเหมือนกับว่า พ่อแม่ก็ไปติดต่อโรงเรียนที่น้องไปอะแต่เขาไม่รับเขาบอกว่าเขาไม่สามารถดูแลเราได้นะเขายังไม่พร้อมที่จะรับเด็กพิการพูดง่ายๆค่ะก็เป็นโรงเรียนชื่อดังในย่านลาดพร้าวค่ะ ก็โอเคพ่อแม่ก็อกหักกลับมาไม่เป็นไรก็มาเรียนกับน้าต่ออยู่ต่อมาไม่กี่ปีก็ปรากฏว่ามีโรงเรียนตั้งขึ้นใหม่โรงเรียนเล็กๆตั้งขึ้นใหม่ในซอยบ้าน
ครับ
ไม่ไกลมากคุณพ่อก็เข้าไปติดต่ออีกครั้งคืออยากให้ลูกไปเรียนเนาะ
ครับ
อยากให้ได้เรียนหนังสืออยู่ในสังคมเด็กทั่วไป อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเนาะเป็นประเด็นสำคัญที่พ่อแม่รู้สึกว่าอยากจะผลักดันให้เราเข้าไปอยู่ในสังคมช่วยเหลือดูแลตัวเองได้แล้วก็เข้าไปอยู่ในสังคมเพื่อที่จะเรียนรู้คนอื่นๆแล้วขณะเดียวกันเนี่ยเด็กคนอื่นๆก็ได้เรียนรู้เราด้วยแล้วปรากฏว่าโรงเรียนเล็กๆแห่งนี้เขาก็ยินดีต้อนรับเราก็เลยได้เข้าไปเรียนตั้งแต่ป.1
ครับ ครับ
จนถึงป.6 ก็จบป.6 มา ก็สนุกสนานเฮฮาตามประสาบูลลี่บ้างอะไรบ้างเป็นธรรมชาติค่ะแต่ก็โอเคก็ถือว่าเราก็ผ่านชีวิตในรั้วโรงเรียนมาพอจบชั้นประถมศึกษาปีที่6ก็ทุกคนไปเรียนต่อแต่พี่อะด้วยความที่พี่เดินช้าพี่มีปัญหาเรื่องของการเดินการเคลื่อนไหวการหิ้วกระเป๋าหรืออะไรเงี้ยคือมันเป็นภาระกับเราค่อนข้างเยอะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้เข้าไปเรียนในโรงเรียนชั้นมัธยมทีนี้อยู่บ้านก็เบื่อเบื่อก็เลยสมัครเรียนกศน.ค่ะก็จะเรียนกศน.ไปตั้งแต่ม.1 2 3แล้วก็สอบเทียบที่โรงเรียนหอวัง4 5 6ค่ะก็จบพอจบเสร็จก็
ครับ
พักไปได้2ปีมั้งคะเราก็รู้สึกว่าน้องเราอ่ะเขาเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเราก็อยู่บ้านแล้วก็เบื่อเบื่อเนาะอะไรเงี้ยตอนนั้นมีไปเรียนโรงเรียนสารพัดช่างเรียนประดิษฐ์เรียนเพ้นท์เรียนอะไรอย่างนี้
ครับ
แม่ก็อยากให้มีวิชาติดตัวเป็นงานฝีมือที่ใช้ฝีมือตัวเองก็ไปเรียนแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตอบโจทย์เนาะมันใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โอเคมันได้ออกไปพบปะผู้คนข้างนอกแต่ว่ามาใช้เป็นอาชีพอะไรก็ไม่ได้หรอกแต่ทีเนี้ยเกิดความรู้สึกว่าเห็นน้องเรียนมหาวิทยาลัย แล้วก็วันหนึ่งมีโทรศัพท์จากญาติเขาโทรมาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก็ถามไถ่เนาะลูกเต้าไปยังไงนู่นนี่นั่นนะสารทุกข์สุขดิบแม่พ่อแม่ก็อธิบายไปลูกคนนั้นเรียนนู่นเรียนนี่แล้วลูกคนโตล่ะลูกคนโต
ครับ
เขาก็ออมแอมแอมนิดนึงลูกคนโตเป็นพอดีเขาพิการก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนนะอะไรอย่างเงี้ย เราอะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าแหมดูมันดูแบบเวลาที่พ่อแม่ตอบคนอื่นว่าลูกพิการเราต้องอยู่บ้านอะเรารู้สึกมันเหมือนมันหดหู่ใจนิดนึงก็เลยตัดสินใจคิดเองเอาเองอะนะสมัครเรียนมสธ.พอมีเป้าหมายอยากให้พ่อแม่ภูมิใจมีลูกพิการแต่ว่าเรียนหนังสือนะเรียนจบมหาวิทยาลัยนะบอกคนอื่นได้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเวลามีเพื่อนมีญาติถามก็จะได้บอกว่าอ๋อลูกเรียนมหาลัยนะอะไรอย่างงี้
ครับ
อันนั้นก็เป็นอันแรกเนาะก็คืออยากให้พ่อแม่แบบรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเราแล้วก็อันที่สองก็คือเวลาที่เราออกไปเจอคนอื่นบางทีอ่ะคือมันไม่ใช่ว่าเราไม่มีโอกาสแต่ถ้าเราเลือกที่จะไม่เรียนเองอ่ะมันเหมือนเราเลือกที่จะไม่ขยับเลือกที่จะไม่พัฒนาเหมือนเราขี้เกียจทั้งที่เราก็ยังเด็กอยู่อะไรเงี้ยค่ะเหมือนชีวิตมันล่องลอยเคว้งคว้างก็เลยงั้นขอทำอะไรที่มันแบบเราก้าวไปอีก step หนึ่งนะอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นก็ดูทั้งรามคำแหงดูทั้งมสธ.ว่าอันไหนมีความน่าจะเป็นมากกว่ากันรามคำแหงเนี่ยเขาว่าต้องไปติวเนาะเราก็มันก็ลำบากนิดนึงเนาะสำหรับเราก็เลยเลือกมสธ.แล้วก็เลือกคณะที่อาจจะไม่ได้ใช้วิชาพื้นฐานเนื่องจากว่าวิชาพื้นฐานเราไม่แน่นแน่นอนอันนี้เรารู้ตัว
ครับ
<laughs> รู้ศักยภาพตัวเองเนี่ยประเมินตัวเองได้เราก็จะเลือกเรียนวิชาที่จะใช้วิชาพื้นฐานน้อยหน่อยก็เลือกเรียนกฎหมาย
ครับ
ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยความอยากเรียนนิเทศอยากเป็นนักข่าวอยากเขียนอยากเล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากถ่ายรูปแต่ปรากฏว่าฟังก์ชันมันน่าจะไม่ค่อยสะดวกสำหรับเราก็เลยอ่ะงั้นเราเลือกที่เราสะดวกแล้วกันก็เรียนกฎหมายไปด้วยในขณะนั้นคุณแม่ก็ไปเปิดร้านตัดเสื้อผ้ารับตัดเสื้อผ้าอยู่หลังกระทรวงการคลังแม่ไม่อยากให้อยู่บ้านเนาะก็พาไปด้วยไปเป็นลูกมือเก็บนู่นสอยนี่ทำนั่นทำนี่ติดกระดุมอะไรไว้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียนไปด้วย
ครับ
ทำงานที่ร้านตัดเสื้อผ้าไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ทำคู่กันไปก็ได้วิชาตัดเย็บเสื้อผ้าโดยไม่ตั้งใจคือไม่เชิงตัดตามหลักการหรอกแต่ว่าด้วยความเป็นคนชอบลองอ่ะชอบทดลองก็หา ผ้าหาอะไรเศษผ้าอะไรเงี้ยมาทำเองมาเย็บเองหาเรื่องเองอะไรเงี้ยขำๆไปแม่ก็เห็นแล้วแม่ก็ขำอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้สอนนะพี่ก็เย็บได้พออาศัยค่ะก็อยู่ตรงนั้นประมาณ ก็นานอยู่ค่ะก็เรียนจนจบเรียนไปประมาณ7ปีด้วยความที่มันต้องใช้เวลาในการอ่านเยอะเนาะก็เลยใช้เวลานานนิดนึงก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆทยอยเก็บ
ครับ
ก็ไม่เร่งตัวเองตอนแรกก็ตกใจนิดนึงอุ้ยสอบตกแต่ว่าพอหลังๆไปก็เริ่มเข้าใจตัวเองละว่าเนี่ยเราอะต้องวางแผนตัวเองดีๆในการสอบก็จะเก็บทีละตัวค่อยๆเก็บคือได้เทอมละตัวอย่างน้อยไม่ถึง8ปีแน่นอน <laughs> ก็เลยโอเค
ครับ
เรียนจบมา รับปริญญาก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจตัวเองนะที่ทำให้พ่อแม่ดีใจที่ทำให้พ่อแม่มีความสุขในวันนั้นค่ะก็ไปรับปริญญาที่สวนอัมพรตอนนั้นมสธ.ยังไปรับที่สวนอัมพรอยู่ค่ะแล้วก็ไม่ได้เรียนอะไรต่อแล้วค่ะพอมาเข้าสู่ชีวิตทำงานทำกิจกรรมก็คือจะเรียนจะอบรมไปตามโอกาสที่เข้ามาแต่ว่าไม่ได้เรียนอะไรจริงจังละ
ครับ พี่อ้อครับตลอดเส้นทางการศึกษาของพี่ตั้งแต่เด็ก
ค่ะ ค่ะ
จนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีปัญหาหรืออุปสรรคหลักๆของบุคคลที่มีความพิการทางการเคลื่อนไหวคืออะไรบ้างครับ
ค่ะ ถ้าหลักๆเลยง่ายๆเลยก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานการเข้าถึงการเดินทางอันที่หนึ่งออกจากบ้านการเดินทางการขนส่งถ้าเราจะไปโรงเรียนที่เดินไปไม่ถึงเราก็ต้องโดยสาร ระบบขนส่งเราก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยแล้วก็จุดที่เราไปโรงเรียนก็จะน้อยมากที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอาจจะไปเจอบันได ไม่มีราวจับไปเจอโรงเรียนที่จะต้องขึ้นไปเรียนชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5แต่ไม่มีลิฟต์อะไรเงี้ยค่ะถ้าสมมุติเป็นทางเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะเจอประมาณนี้ ที่บางที่อาจจะเข้าถึงยากเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆทางด้านกายภาพเนี่ยก็ยังไปไม่ถึงไหนเนาะ
ครับ
คือมีโรงเรียนเปิดรับเด็กพิการโดยหลักการแต่ว่าการสนับสนุนหรืออะไรประมาณนี้ค่ะก็ยังไม่ได้ไม่เต็มที่
พี่อ้อครับ
ค่ะ
ในครั้งหนึ่งนะครับพี่อ้อก็ได้มีโอกาสเข้าไป ใช้ชีวิตในโรงเรียนศรีสังวาลนะครับ
ค่ะ
เป็นโรงเรียนที่มีลักษณะเฉพาะนะครับหลังจากนั้นก็มีโอกาสไปอยู่โรงเรียนปกติโรงเรียนร่วมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ความแตกต่างหรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นของสองแห่งนี้เป็นยังไงบ้างครับในช่วงนั้น
ความแตกต่างที่สังเกตได้ง่ายก็คือเวลาที่เราอยู่ในโรงเรียนเด็กพิการ ถ้าคนภายนอกมองอาจจะมองว่าเป็นเด็กพิการเหมือนกัน
ครับ
เข้าไปอยู่ก็เป็นพวกเดียวกัน
ครับ
แต่จริงๆเวลาที่เราเข้าไปอ่ะ มันก็ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะ มันยังมีแกปมันยังมีการถูกแบ่งแยกอยู่ เด็กเก่าเด็กใหม่เด็กกรุงเทพเด็กต่างจังหวัดอะไรเงี้ย เด็กที่ดูเหมือนเป็นเด็กรวยเด็กจนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
คือมันมีแกปเล็กๆแฝงอยู่ แต่ว่าทั้งนี้คือเมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ย มันอยู่ที่การที่เราจะปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมหรือว่าสภาวะรอบตัวเราได้มากน้อยขนาดไหน คือไม่ใช่ว่าคุณอยู่โรงเรียนเด็กพิการแล้วคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องเหล่านี้ก็ไม่ใช่ค่ะ ในขณะที่พอเรามาอยู่ในสังคมที่เป็นเด็กทั่วไป เด็กไม่พิการ
ครับ
แกปเหล่านั้นอาจจะกว้างมากขึ้นด้วยความที่มีความแตกต่างทางกายภาพที่เห็นได้ชัด
ครับ
ฉันไม่เหมือนเธอ เธอไม่เหมือนฉัน แต่ในขณะเดียวกันมันได้การเรียนรู้ จะมีเด็ก3กลุ่ม กลุ่มแรกคือเห็นแล้ว เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย แบบอาจจะมาล้อเลียน อาจจะแบบ เอ้ย อะไรอย่างเงี้ย นะ มาอีเรา อะไรอย่างงี้
ครับ
กับเด็กที่รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากช่วยเธอ อะไรอย่างเงี้ย ฉันอยากเป็นเพื่อนเธอ กับเด็กที่ เรื่องของมึงไม่สนใจ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มี คือมันมีทั้งทุกรูปแบบค่ะ
ครับ
แต่ทั้งนี้ก็นั่นแหละกลับมาอยู่ที่เราอีกว่า แล้วเราอ่ะจะปรับตัวให้เข้ากับสภาวะแวดล้อมรอบๆตัวเรายังไง แล้วก็มุมมองทัศนคติของเราเองด้วย คือถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราจมอยู่กับความพิการของตัวเองมากเกินไปเนาะ มันก็จะทำให้เราแบบปิดกั้นตัวเอง ไม่เปิดรับ เพื่อนก็อาจจะเข้าไม่ถึงเราค่ะ แต่ทีเนี้ยพี่อาจจะเป็นเด็กแบบขำๆเฮฮาฮาเนาะ ไม่ค่อยเศร้า เพื่อนว่าไม่เห็นเธอเศร้าเลย <laughs> เราก็สงสัย เราก็ทำไมฉันต้องเศร้า ฉันต้องร้องไห้ตลอดเวลาเหรอเธอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็มีนะ มีเพื่อนแบบคบกันนานแล้วแหละ หลายปีอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนชั้นประถมเนี่ยแหละ ออกปาก ฉันไม่เห็นเธอเคยเศร้าเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ขำๆ ก็เหมือนกับว่าพอเราเจอปัญหาหรือเราเจออะไรเราก็พยายามก้าวข้าม ไอ้เสียใจมันก็มีแหละ แต่มันไม่ได้อยู่นาน ด้วยความที่เป็นเด็กที่ไม่ได้จมอยู่กับความเศร้าอยู่กับความทุกข์นานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ย ทะเลาะกับเด็กผู้ชายก็เคยอะไรอย่างเงี้ย ซ่า <laughs> คือบางทีมันก็ผู้ใหญ่อะเป็น perception อย่างหนึ่งนะ ผู้ใหญ่มักจะคิดว่า เฮ้ย เป็นเด็กพิการมันต้องเรียบร้อย มันต้องหัวอ่อน มันต้องว่าง่าย มันต้องเป็นเด็กดีอะไรอย่างเงี้ย แต่เปล่าเลย มานิดานี่ไม่ไหวเลย ก็มีคือจริงๆผู้ใหญ่เองหรือว่าสังคมเองก็ควรจะต้องยอมรับแล้วก็เรียนรู้ด้วยเนาะว่า คนพิการอ่ะไม่ได้การันตีนะคะว่าต้องเป็นเด็กเรียบร้อยอ่อนโยนน่าทะนุถนอมอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเด็กคนนึงอ่ะ
ครับ
มีซ่ามีซนมีดื้อแต่ด้วยความที่อาจจะพี่เรียนมาก่อนมีแต้มต่อไม่ได้บอกว่าฉลาดนะ
ครับ
<laughs> เรียนมาก่อนมีแต้มต่อเพราะว่าน้าสอนอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะพอไปเข้าโรงเรียนเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรารู้มาแล้วอ่ะเราก็จะเข้าใจไวเวลาที่ครูสอนเราก็จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บทีนี้เรามีความรู้สึกว่าพอเราเข้าใจไวเนี่ยเพื่อนก็คอยมาถามก็จะมีช่วยเพื่อน
ครับ
ทำการบ้านอธิบายให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีประมาณนี้มันก็เลยเป็นสร้างความสัมพันธ์ที่ดี
ครับ
เพื่อนก็จะรักเราก็จะคอยมาแบบว่า มาช่วยมาดูแลมาอะไรเนี่ยเป็นธรรมชาติของเด็กๆค่ะ
ครับ
พี่อ้อครับพี่อ้อคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับการศึกษานอกโรงเรียนหรือกศนครับ
ครับ พี่ว่ามันก็มีทั้งด้านบวกด้านลบเนาะ
ครับ
ค่ะการที่มีกศน.ก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยสะดวกเข้าเรียนในระบบการศึกษาทั่วไปจะมีความสะดวกมากขึ้นแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เราอาจจะได้จากกศน.อาจจะเป็นการเรียนที่ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยอาจจะบอกว่าความรู้ที่ได้อะค่ะมันอาจจะผิวเผินแต่พี่ไม่แน่ใจนะพี่ก็เรียนมานานแล้วสมัยนี้อาจจะดีขึ้นเขาก็อาจจะพัฒนาขึ้นแต่ว่าถ้าให้วัดระดับความรู้เนื่องจากว่าเราก็มีน้องที่เข้าโรงเรียนระบบปกติใช่ไหมคะเหมือนกับเราก็แอบวัดนิดนึงอะว่า น้องรู้ลึกมากกว่าเรา
ครับ
เวลาคุยหรือเวลาเล่าเรื่องวิชาการที่เรียนอะไรเงี้ยค่ะเราจะรู้สึกได้ แต่ตอนนั้นอะไม่ได้คิดอะไรนะไม่ได้คิดเปรียบเทียบหรืออะไรนะเราแค่รู้สึกว่า น้องรู้เยอะกว่าเรานะอันนี้ก็มันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะแตกต่างกันค่ะคือถ้าสมมติว่าการเรียนกศน.ระบบมันเอื้อสำหรับคนที่ไม่สะดวกเข้าเรียนปกติแต่ว่าเราทำให้เนื้อหามันเข้มข้นแล้วมันมีประสิทธิภาพมากกว่าสมัยพี่เนาะ
ครับผม
<laughs> สมัยพี่อาจจะนานมากแล้วก็อาจจะทำให้เด็กมีศักยภาพตามระดับการศึกษา
ครับ ครับพี่อ้อครับในช่วงชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพี่อ้อมีสิ่งที่รักหรือว่ามีงานอดิเรกที่ชอบทำไหมครับ
ค่ะ งานอดิเรกเอาเป็นว่าถ้าว่างแล้วกันเนาะไม่ถึงกับเรียกว่างานอดิเรกถ้าว่างก็ชอบเย็บกระโปรงนุ่งเองเย็บกระโปรงใส่เองค่ะเป็นความสุขอย่างหนึ่งเวลาได้ทำ
ครับ ครับ อืม เป็นความรู้ที่ได้รับมาจากคุณแม่ด้วยไหมครับ
ด้วยค่ะเป็นการเรียนรู้จากสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราคลุกคลีแล้วก็เวลาแม่ไม่อยู่แอบเย็บจักรซึ่งแบบตอนแรกๆแม่จะไม่ให้แตะเลยเพราะว่ากลัวจักรพัง
ครับ ครับ
<laughs> แต่ความซนของมานิดาก็ <laughs> ไม่อาจหยุดยั้ง แล้วก็ตอนไหนแม่ไม่อยู่เราก็จะแอบไปฉก
ทุกวันนี้ก็ยังเย็บใช้อยู่ใช่ไหมครับเสื้อผ้า
เย็บอยู่ค่ะ คือชอบตัดกระโปรง ชอบเย็บกระโปรงใส่เองมากกว่า เสื้อนี่สบายๆ
ครับ
ใส่เสื้อยืดได้ แต่ว่ากระโปรงเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่ามันเวลาไปซื้อมันได้ของที่ไม่แมทช์กับเรา แต่เราตัดเองเนี่ย
ครับ
เรารู้ว่าเราอยากได้แบบนี้ค่ะ
นั่นแหละครับคุณผู้ฟังคือเรื่องราวประสบการณ์ดีๆที่เกิดขึ้นจริงกับคุณมานิดาโศภิษฐพงศ์หรือพี่อ้อของเรานะครับวันนี้นะครับเราได้ทราบกันแล้วนะครับว่าในวัยเด็กชีวิตของพี่อ้อต้องพบเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรในชีวิตบ้างนะครับทั้งการดำรงชีวิตการศึกษาหรือว่าสังคมรอบข้างนะครับซึ่งสิ่งเหล่านั้นนะครับล้วนแล้วแต่เป็นแรงผลักดันให้บุคคลท่านนี้นะครับรู้สึกอยากที่จะพัฒนาอยากที่จะสร้างศักยภาพให้กับตนเองเพื่อให้ผู้ที่เป็นพ่อแม่รู้สึกภูมิใจถึงแม้ว่านะครับเป็นผู้พิการแต่ก็ยังสามารถที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเองจนสำเร็จการศึกษาได้ในระดับที่สูงนะครับรวมทั้งการเก็บความรู้จากประสบการณ์ต่างๆในร้านตัดเสื้อของคุณแม่จนสามารถนำมาเป็นความรู้ติดตัวจนทุกวันนี้นะครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับคุณผู้ฟังช่วงเวลาในการสัมภาษณ์ในรายการของเราได้หมดลงแล้ววันพรุ่งนี้นะครับรายการของเรายังอยู่กับพี่อ้อมานิดาโศภิษฐพงศ์เหมือนเดิมนะครับเราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่าชีวิตการทำงานจริงๆของพี่อ้อจะเป็นอย่างไรและพี่อ้อจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการอย่างไรชีวิตที่ต้องก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นพี่อ้อใช้แนวคิดหรือแนวทางอย่างไรในการแก้ปัญหานะครับเราติดตามรับฟังได้ในรายการของเราพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับเป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการหรือวงการการศึกษามาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
วันนี้นะครับรายการของเราได้หยิบข่าวนักวิจัยดีเด่นประจำปี 2565 มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.นะครับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.นะครับเปิดตัวนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติสาขาปรัชญาประจำปี 2565 นะครับรองศาสตราจารย์ไตรรัตน์จารุทัศน์หัวหน้าภาควิชาเคหการคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับในงาน NRCT Talk นักวิจัยดีเด่นแห่งชาติครั้งที่ 3 ประจำปี 2565 ที่ศูนย์จัดการความรู้การวิจัยสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับด้านดร.วิภารัตน์ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้พูดว่าสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับมีภารกิจที่สำคัญในการให้รางวัลประกาศเกียรติคุณหรือยกย่องบุคคลหรือหน่วยงานด้านการวิจัยและนวัตกรรมโดยเป็นผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อวงวิชาการส่วนรวมซึ่งในปีนี้นะครับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.นะครับได้มอบรางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติสาขาปรัชญาประจำปี 2565 ให้แก่รองศาสตราจารย์ไตรรัตน์จุฑารัตน์หัวหน้าภาควิชาเคหการคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเป็นนักวิจัยที่มีความคิดริเริ่มและอุทิศตนเพื่องานวิจัยอย่างต่อเนื่องหนึ่งในฟันเฟืองที่สำคัญก็คือนักวิจัยที่ร่วมมือกันในการขับเคลื่อนยกระดับงานวิจัยและนวัตกรรมนะครับเพื่อทำให้เกิดผลงานที่มี Impact สูงทางสังคมและเศรษฐกิจสร้างองค์ความรู้พื้นฐานทางวิชาการตอบโจทย์ท้าทายสำคัญทางสังคมซึ่งรางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาตินี้นะครับเป็นเวทีให้นักวิจัยได้นำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรมผ่านสื่อมวลชนตลอดจนการผลิตและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานวิจัยผลงานประดิษฐ์คิดค้นกิจกรรมภารกิจและผลการดำเนินงานของวช.เป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ผลงานและกิจกรรมของวช.ไปสู่ชุมชนและสาธารณชนให้ได้ทราบและนำไปสู่การใช้ประโยชน์ต่อสังคมของประเทศชาติต่อไปนะครับรองศาสตราจารย์ไตรรัตน์จุฑารัตน์ยังกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจในการทำงานวิจัยนะครับโดยตั้งคำถามว่าสภาพแวดล้อมของผู้สูงอายุเป็นแบบไหนนำไปสู่หลักขององค์ความรู้ด้าน Universal Design การออกแบบสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อทุกคนทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุคนปกติและผู้พิการนะครับสร้างความเท่าเทียมกันในการเข้าถึงพื้นที่การให้บริการเพื่อส่งเสริมสุขภาพกายใจภายใต้แนวคิดชุมชนที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุโดยสามารถแบ่งงานวิจัยออกเป็น 3 กลุ่มคือ งานวิจัยขั้นพื้นฐาน งานวิจัยประยุกต์ และงานวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ เกิดการบูรณาการข้ามศาสตร์ การใช้องค์ความรู้หลายสาขาวิชามาผสมผสานใช้ในการออกแบบ เป็นการออกแบบเพื่อให้ทุกคนผู้สูงอายุในชุมชนแออัด คนพิการที่ยากจนในพื้นที่ต่างๆ ได้เข้าถึงอย่างเท่าเทียม ที่พัฒนาและค้นหาวิธีในการแก้ไขปัญหาสภาพแวดล้อม ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม สร้างพื้นที่ให้สังคมมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ จุดเด่นของงานวิจัยนะครับ หลักการออกแบบเพื่อทุกคน Universal Design ปรับเปลี่ยนเพื่อความยั่งยืน คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรสู่สังคมสูงวัยกำลังเป็นประเด็นที่หลายประเทศทั่วโลกให้ความสำคัญ สภาพแวดล้อมของสังคมไทยที่ไม่เอื้ออำนวยต่อผู้สูงอายุ จะทำอย่างไรให้สภาพแวดล้อมของผู้สูงอายุดีขึ้น ก่อให้เกิดข้อค้นพบเชิงนโยบายนะครับ สูงวัยในถิ่นเดิมชุมชนที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุนั่นเองนะครับนำมาสู่งานออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุทุกคนทุกกลุ่มวัยคนปกติและผู้พิการ โดยการจัดทำคู่มือการปรับบ้านและพื้นที่ส่วนกลางของผู้สูงอายุในเมืองอย่างเช่นนะครับ การทำราวจับไม้ไผ่ในชุมชนนำไปสู่กระบวนการปรับปรุงที่อยู่อาศัยในเมืองก่อให้เกิดภูมิทัศน์ที่ดี งานออกแบบปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุและคนพิการโดยการทำทางลาดด้วยคอนกรีตเสริมไม้ไผ่ นับเป็นงานต้นแบบการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะกับการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุและผู้พิการรวมถึงทุกคนในสังคมโดยเฉพาะผู้สูงอายุเพื่อให้เข้าถึงและใช้งานได้อย่างปลอดภัยก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมไทยต่อไปนะครับ ขอขอบคุณที่มาของข่าวนะครับ หนังสือพิมพ์ผู้จัดการฉบับออนไลน์นะครับสำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันได้หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ